ก็ใช้ในอัตรา หนึ่งกิโล ต่อพื้นที่ หนึ่งตารางเมตร เอาไปใช้ เวลาเอาไปใช้ เวลาเอาไปใช้ ใช้ หนึ่งกิโล ต่อพื้นที่ ที่เราจะปลูกพืชเนี่ยหนึ่งตารางเมตร ก็แปลว่าถ้าสูตรนี้ใช้ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร ข้อดีของการที่เราเอาขี้วัว ที่เป็นก้อน มาทำให้ชุ่มน้ำจุลินทรีย์เนี่ย หลังจากหมักเสร็จแล้วเนี่ย เชื้อมันจะเดินเข้าไปในก้อน แล้วเราเอามือบีบ เบาๆมันแตกกระจายหมด เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลามาตีป่น เห็นไหม เป็นการแก้ไข แล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าวันที่เท่าไหร่ เจ็ด เตรียมมาทำ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็ทำ เราจะได้ดูว่าเออ แล้วทำแล้วเป็นยังไง นะ ทีนี้ อันนี้หัวเชื้อ
เจ็ดวัน
จะเป็นส่วนที่หนึ่ง อ่า เป็นข้อที่หนึ่ง นะ หัวเชื้อปุ๋ยหมักนี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สอง เราเรียกว่าวัสดุ ปรับปรุงโครงสร้างของดิน ข้อที่สอง ข้อที่สอง วัสดุ
สามได้แล้วค่ะวัสดุสาม
ไม่ใช่ ข้อที่สองข้อใหญ่ไง
อ๋อ อ๋อ
ข้อหนึ่งหัวเชื้อปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือวัสดุ ปรับปรุงโครงสร้างของดิน วัสดุ ปรับปรุง โครงสร้าง
หน้าที่สาม
ของดิน วัสดุปรับปรุงโครงสร้างของดินเนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุหรือซากอินทรีย์วัตถุที่มันย่อยสลายได้ยาก ง่ายสุดคือแกลบดิบ แกลบดิบเนี่ยเอาไปใส่ในดินเนี่ยเป็นปียังไม่หมดเลย ใช่ไหม
ได้
แกลบดิบ ขุยมะพร้าว
แจกดิบ
มะพร้าว ชิ้นมะพร้าว เปลือกมะพร้าว เปลือกมะพร้าว เปลือกมะพร้าวก็เป็นเครื่องปลูก เปลือกมะพร้าวสับ ชิ้นเล็ก อันนี้ก็ใช้เป็น วัสดุปรับปรุงโครงสร้างของดินได้ แกลบดำได้ไหม
ได้
แกลบดำก็ใช้ได้ มีอะไรอีก ใบไม้แห้ง
ได้ค่ะ ได้ปรับปรุง
ใบไม้แห้ง ใบไม้อะไรที่เราหาได้ ใบไม้แห้งที่ผมไปสอนที่ชัยโยเขาใช้ โอ้ตรงนั้นนั่นเยอะมากเลยใบฉำฉา
ใบกำป
ใบกำปู
ู
กวาดมาเลย เก็บใส่ถุงมา
แล้วก็ย่าง
อันนี้ไม่ต้องเอาไปหมัก
เยอะ
เดี๋ยวจะบอก มีอะไรอีก
หนูหมักไปแล้วนะ เอาไปปลูกสวนชม ผักปอดหญ้าแห้ง ใบไผ่ ได้หลายอย่างอะที่เราอยากจะเอามาหมัก
ปลูกเห็ดแล้ว เหลือขี้ก้อนเห็ด เปิดตาดอก มันไม่ออกแล้ว
เอามาได้ค่ะ
ก็เอามาใช้ได้ นี่วัสดุปรับปรุงโครงสร้างของดิน หนึ่งกับสอง ทีนี้เวลาเราจะปลูกผัก เราก็ไปหาพื้นที่ ทำแปลงผัก นี่ทำแปลงผัก อันที่หนึ่ง เตรียม เตรียมแปลง เตรียมแปลงผักเนี่ย กว้าง หนึ่ง จุดสองห้า เมตร กว้าง ยาว ยี่สิบ เมตร ไปหาพื้นที่ที่จะปลูกผัก แปลงไม่ใหญ่เกินใช่ไหมบุตร
ไม่ค่ะ
เมตรยี่สิบห้าเซน
พอดี
พอดี แล้วก็ยาว ยี่สิบ เมตร พอดีเดินรดน้ำ
ค่ะ
พอดีดูแลดี ง่ายๆ ก็เท่ากับพื้นที่เท่ากับ ยี่สิบห้า ตารางเมตร นี่เวลาเตรียมดินก็ทำไง ก็ขุด ยกดิน ขุด ขุดดิน เนี่ย กั้นเชือกเข้า ปักหลัก แล้วก็ขุดดิน ยกแปลง เรียกว่าขุดดินยกแปลง ขุดดินยกแปลง นะ ขุดดิน ยกแปลง ทีนี้ถ้าดินเราแข็งอ่ะ ถ้าดินเราแข็ง ขุดไม่ไหว ฟันลงไปเนี่ย ไฟแลบ แผลบ แผลบ แผลบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า
นั่นมันหินละ
ให้นึกภาพไง
โอ้โห
ว่าโธ่มันแข็งขนาดนั้น อย่าทำ
ไม่เอาแล้วก็ทิ้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หนูก็เอาน้ำ
ให้ราดรสจุลินทรีย์หน่อกล้วยก่อน
ใช่แล้ว
โอ้
ไม่เอาแล้วพอพอปักก็
ถ้าดินแข็ง
ลาจุลินทรีย์หน่อกล้วย
ถ้าดินแข็ง แข็งขนาดไหนเราก็บอกว่าขนาดไฟ
ไป
ฟันเจาะมาแล้วไฟแลบ มันนึกภาพออก อย่าเพิ่งขุด
ต้นไม้
ให้ราดรส
อืม
จุลินทรีย์ หน่อกล้วยก่อนมีของแล้วต้องเอามา
ใช่
ช่วยเราทุ่นแรง ใส่เท่าไหร่ล่ะยี่สิบลิตรใส่ไปเท่าไหร่ ลิตรหนึ่งไปเลย
นิดนึงเลย
นะน้ำยี่สิบลิตร บวกจุลินทรีย์หน่อกล้วย เพราะตอนนี้เราไม่ได้ปลูกพืชนี่ ใส่ไปเต็มที่เลยหนึ่งลิตร แล้วรุ่งเช้าค่อยขุด นี่ รุ่งขึ้น รุ่งขึ้นค่อยขุด มีของดีแล้วต้องใช้ให้เป็น อย่าไปฟันดินแข็งๆ ไม่ต้องแข็งถึงขนาดว่าไฟแลบหรอก แค่ว่าแข็งปกติเนี่ยก็ไม่ควรแล้ว ขึงเชือก แล้วก็เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่ ลดดินให้ชุ่ม พอรุ่งขึ้นเราก็ไปขุด มันจะนิ่มป๋อยเลย ทำไหมอย่างเงี้ยทำไหม
ทำ
ทำไหม
ทำค่ะ
แล้วเคยทำยัง
เคยแล้วค่ะ
ฮะ ยัง เออเนี่ย